ดูประเด็นต่อเนื่องนะ ฟังก์ชันจะต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องดูที่ไหน นะประเด็นการต่อเนื่อง การที่ฟังก์ชันจะต่อเนื่องที่ x เท่าไหร่ เท่ากับ x ใดๆอะไรก็แล้วแต่นะฮะได้1 1ต้องมีจุดทึบครับ fa ก็คือจุดทึบ ต้องมีจุดทึบเลย หาค่าได้ ต้องมีจุดทึบและหาค่าได้ step ที่2มันต้องเป็นไงฮะ หาลิมิต x เข้าใกล้เลข a เนี่ยแหละ x เข้าใกล้ a แล้วฟังก์ชัน fx เนี่ยหาค่าได้เหมือนกัน ก็คือลิมิตซ้ายลิมิตขวาต้องเท่ากัน นะอันที่3นี่ก็คือ2อันนี้ต้องอะไรฮะ
หก
ต้องเท่ากันด้วย เคยไหมเข้าใจนะ มีจังหวะข้อด้วย โอเคมาดูครับ ถามว่า x เท่ากับอะไรนะ ลบ6ต่อเนื่องไหม ให้ติ๊กถูกนะฮะถ้าไม่ต่อก็ติ๊กผิดไป1 ลบ6ไหนลบ6
ซ้ายซ้าย
ลบ6อยู่ไหนนี่ลบ6อยู่นี่นะ มีจุดทึบไหม
ไม่
ไม่ต่อเลยครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มีจุดทึบ step แรกผิดนะฮะ ก็ไม่ต่อเลย x เท่ากับ2ลบ2หามีจุดทึบไหมลบ2
มี
ลบ2มีจุดทึบไหม
มี
มี ตอบอะไรฮะ
สองเอ้ยต่อเรื่อง
f จะเขียนนิดนึง f ลบ2ตอบอะไรฮะถ้ามีจุดทึบตอบอะไร
ตอบตอบไม่ได้ตอบสอง
ตอบ 2เนี่ย x เท่ากับลบ2เนี่ย ตอบ2นะฮะจุดทึบอยู่ที่ลบ2อาจจะลบหน่อย ใช่ไหม
ลบสองอุ้ย
ต่อมาตอบ
ลบสอง
ก็เลข2 เลข2เลข
เออก็
2ต่อมาหาลิมิตเมื่อกี้ลิมิต ที่เราหามาลิมิตอะไรนะ ลิมิตเข้าใกล้ลบ2ตอบอะไรครับข้ออะไร
หาค่าไม่ได้
ตอบ2ไม่เหรอ
เอา
ลิมิตลบ2อ่ะ
ลบสอง สองลบ
หาค่าได้ไหม
หาค่าไม่ได้
อ๋อหาค่าไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ตอบ2นี่มั่วจริง
เอา
เมื่อกี้ลิมิตอะไรครับลิมิต2ลบ2ทางบวกเนี่ยตอบอะไรฮะ
ตอบ
ตอบ 0ลิมิต 2ทางลบตอบอะไร
ตอบศูนย์
ตอบ2ซึ่งมันไม่เท่ากันมันหาลิมิตไม่ได้
ใช่
มันลิมิตไม่ได้ครับลิมิตผิดก็ตอบอะไรฮะไม่ต่อเนื่องเหมือนกัน นะต้องเช็ค2ประเด็น แทนค่า มีจุดทึบไหม หาลิมิตเท่ากันไหมนะ โอเคนะลิมิตเท่ากันลบ2มันผิดนะฮะหาค่าไม่ได้เนาะ ต่อมาประเด็นที่3มันอยากได้ x เท่ากับอะไรครับ x เท่ากับ2 x เท่ากับ2มีจุดทึบไหม มี x เป็น 2มีจุดทึบไหมเนี่ย
มี มี
จุดทึบตอบอะไรฮะ
ตอบหนึ่ง
จุดทึบตอบเลข1ใช่ไหม นี้อาจจะ ต้องดูกราฟแรกนะฮะ จุดทึบตอบ1อ่ะ f 2ตอบ1โอเคผ่าน แต่ยังไม่รู้ต่อเนื่องไหมดูลิมิตสิ ลิมิตเข้าใกล้2ผ่านไหม
อ่า
จริงเหรอลิมิต2ตอบอะไรฮะ
ตอบศูนย์
เท่ากับ0ลิมิตซ้ายก็0เท่ากันก็คือ0ผ่านทั้งคู่แต่ เท่าไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เท่าว่ะ
อ๋อ
ก็ยังไม่ต่อครับ นะฮะ x เท่ากับ2เกือบละเกือบจะผ่านทั้งสองอันละ ประเด็นต่อมา x เป็นเลขอะไรฮะ4ไหน4นะ เลข4มีจุดทึบไหมไหนเลข4อยู่นี่พอดีเลยนะเลข 4มันเป็นจุดทึบอยู่แล้วนะถ้าเป็นเส้นเรียกว่าเส้นเข้มจุดทึบจุดทึบตอบอะไรเนี่ย
มี สองสอง
1ใช่ไหม
เอาหนึ่ง
1 หรือ2ไม่รู้อ่ะ2นี่ว่าจุดทึบ
สอง
จุดทึบนะฮะมีจุดทึบ จุดทึบตอบอะไร
สอง
ตอบ2ลิมิตตอบอะไร ลิมิต4บวก4บวกก็ตอบอะไรฮะ ก็ตอบ2 4ลบก็ตอบ
สอง
2เท่าไหมฮะ
เอา
เท่ากัน2อันนี้เท่าไหม
เอา
เท่ากันต่อเนื่องอันนี้ต่อเนื่องอันเดียว นะ F4 ต่อเนื่องอันเดียว โอเคไหมประเด็นการต่อเนื่องไม่ต่อเนื่อง ง่ายไหม ง่าย ก็เสร็จไปแล้วครับ
บาย
โอเคไหมพอเข้าใจไหม คราวนี้เราจะทำข้อสอบแบบว่า รัวเลยนะ รัวเลยนะเข้าใจไหม